ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 1 มีนาคมนะครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับผมก็ขออวยพรตั้งแต่ เช้าๆนะครับ ขอให้ร่ำรวย หวยรัฐบาล หวยหุ้นลอตโต้นะครับ ทั้งวันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์นิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกติประจำวันที่ 1 นะครับ ฮานอยปกติฮานอยปกติ รอบที่แล้วหลุดนะครับ รอบนี้ขอแก้มือครับ ผมมองข้ามพลาดไปจริงรอบที่แล้ว ต้องขออภัย ขอแก้มือครับ ขอแก้มือ <laughs> ฮานอยปกติวันนี้ยังชอบที่0ครับ เด่น05นะครับ ชอบ0มากกว่า5เล็กน้อยถึงปานกลางครับ เมื่อวานพี่น้องบนล่างนะ พี่น้องบนล่างหลังจากเบิ้ลพี่น้องบนล่าง เจาะครับ10ครับ50ครับ90ครับ พี่น้องของ5ครับ45ครับ65ครับ แล้วก็85ครับ ทาเบิลก็0055นะครับทาเบิลก็0055นะครับ ร้อยใส่ตัวรองครับใส่5นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจริงนะครับเมื่อกี้มีประกาศจากกรมอุตุว่าพายุฤดูร้อนนะครับ ช่องผมนี่มีพูดทุกอย่างนะครับ อากาศก็รายงานครับสภาพอากาศ รายงานสภาพอากาศให้ฟังด้วยนะครับ ระวังนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถวอีสานหรือ ตอนนี้ระวังพายุฤดูร้อนครับ และผมที่ผมสังเกตดูตอนนี้นะ อากาศมันเปลี่ยนเนาะเช้าๆนี่เย็นกลางวันนี่เริ่มร้อนแล้ว นั่นก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยการดูโฆษณาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP เมื่อวานนี้ ยังเจาะเป็นวันยังเดินต่อครับยังเดินต่อ ก็ เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับฮานอยปกติออกผล 18:30 น.ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ